สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้หุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายนะคะ หุ้นไทยช่อง9ค่ะ ไทยเที่ยงแล้วก็ไทยบ่ายค่ะ เน้นไทยบ่ายนะคะ วันนี้วันที่1ค่ะ เมษายน 64 ค่ะ ตัวนี้ก็10บนนะคะ 10บนเรายังแม่นอยู่นะคะ10บนของเราวันนี้เด่นๆมากมายนะคะ อาจจะมาเบิ้ลนะคะ เด่นมากมายค่ะ ตัวนี้เป็น9นะคะ1 3 8 9 6ค่ะ1 3 8 9 6เด่น1 3 6ค่ะ กัน1 3 9นะคะ เด่นก็คือ3กับ1นะคะ ฟัน3นะคะ3 1 3 8 3 9 3 6ตัวนี้เด่นๆของเขานะคะ แล้วก็จะมี1 8 1 9 1 6นะคะ18 19 16นะคะ ตามนี้เลยค่ะเด่นๆของเขานะคะ ก็86นะคะตัวหนึ่งนะคะ ตามสูตรนะคะตัวนี้10บนเรายังแม่นอยู่นะคะ1 3 8 9 6นะคะ1 3 8 9 6 10บนนะคะ ไทยเที่ยงแล้วก็ไทยบ่ายนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายไม่ใช่นะคะตัวนี้ไม่มาไทยเที่ยงก็มาไทยบ่าย10บนนี่ แม่นอยู่ทั้งไทยเที่ยงแล้วก็ไทยบ่ายนะคะ แต่สายเจาะนี่อาจจะมา2รอบหรือว่า1รอบนะคะ สายรูดฟัน3สายลาก3 6กับ3 0นะคะ36กับ30ค่ะสายลูดสายลากนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้เข้านะคะเมื่อเช้า มาเบิ้ลนะคะ ขออภัยนะคะไม่เข้า บ่ายๆเที่ยงเราก็มาลุ้นกันนะคะ หลังหวยออกนะผิดถูกประการใดเราขออภัย ขอให้โชคดีฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามค่ะซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย